สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูของฝากของครูน้อยเด้อค่ะครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือครูน้อยร้อยเอ็ดเด้อค่ะเมื่อวานได้มาพบเจอกันค่ะทุกคนค่ะ มีความสุขมากค่ะ แล้วครูน้อยเพิ่นก็เอาของมาฝากนำค่ะ เดี๋ยวมีอีหยังแหน่เฮาไปรับชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่มดแดงเด้อค่ะ ไข่มดแดงของครูน้อยเอามาฝากค่ะ มีทั้งไข่และแม่เป้งเนาะ ต่อมาก็สิเป็นเอียงเนาะกิลีดค่ะกิลีดเนาะกิลีดกิลีดตัวดำๆนะคะ แล้วก็เป็นขนมมกค่ะ ขนมมกบ้านเฮาค่ะเพิ่นอยากให้ได้กินหลายเนาะเพิ่นเอามาจากอ่าศรีสะเกษพุ่นเด้ค่ะ มีฮอดหน่อไม้สดค่ะพี่น้องหน่อไม้สดเดี๋ยวไว้ทะแกงกันนะคะเดี๋ยวไว้ทะแกง แกงหน่อไม้ค่ะหน่อไม้แล้วก็อีหยังเนาะอันนี้ก็จะเป็นกะละแมเนาะกะละแมค่ะ โอ้มีฮอดข้าวหลามค่ะทุกคนจ้าข้าวหลามเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณน้อยค่ะข้าวหลาม แล้วก็อีหยังอีกเนาะอันนี้ก็เป็นกะละแมค่ะกะละแม อันนี้บักนาวค่ะ บักนาวสดๆของจากบ้านครูน้อยเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นไปเก็บเองเด้อค่ะเบิ่งค่ะ ขวนยังอยู่อยู่ค่ะ ทุกคนจ๋าสดสดสดจากต้นเลยค่ะ สดจากต้นเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นบักพริกค่ะ บักพริกนี่ของครูน้อยปลูกเองเด้อค่ะ ของครูน้อยปลูกเองนะคะ ค่ะ สดๆเลยค่ะป๊าดพี่น้องค่ะ บักม่วง บักม่วงมันหน่วยใหญ่คักแถวพี่น้องพูดน่ะอุ้ยใหญ่คักแง่ๆค่ะ บักม่วงใหญ่คัก ทุกคนจ๋าอุ้ยใหญ่กว่าฝ่ามือหลวงปู่ค่ะ ทุกคนพูดน่ะใหญ่คัก มีแต่หน่วยใหญ่ๆทุกคนจ๋าอุ้ยกินยังไงสิกินหมดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ หน่วยใหญ่คักค่ะ ต้องขอบคุณครูน้อยด้วยค่ะ ขอบคุณครูน้อยค่ะอุ้ยสุกแล้วค่ะพี่คนค่ะสุกแล้วหน่วยนี้สุกค่ะ สุกค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ แล้วก็จะมีแตงโม แตงโม แตงโมค่ะ แตงโมสี่สี่ลูกค่ะ ทุกคนจ๋า แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวข้าวเหนียวให้ข้าวเจ้าไปเบิ่งกันค่ะ ทุกคนค่ะข้าวค่ะข้าวเจ้าค่ะ ทุกคนค่ะข้าวเจ้าเนาะนี่แหละค่ะ มิตรภาพบนโลกออนไลน์เนาะค่ะเพิ่นอยากให้ได้กินหลายเพิ่นเนาะเพิ่นมาหาค่ะ มาหาหมู่ว่านค่ะ มาหากับพี่แสงเนาะน้องปูก็ ฝากติดตามครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือครูน้อยร้อยเอ็ดด้วยเด้อค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพี่แสงแสงสาวโคราชนำเด้อค่ะ ทุกคนจ๋านี่ค่ะ มิตรภาพที่ดีค่ะ ได้ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนได้ทั้งข้าวสารบักแตงโมบักม่วงอุ้ยสารพัดสารเพค่ะ ทุกคนจ๋าหน่อไม้ไข่มดแดง กิลีดค่ะ ทุกคนค่ะนี่แหละค่ะ ต้องขอบคุณครูน้อยมากๆค่ะ อุตส่าห์มาตาศรีสะเกษคนนี้ค่ะ ทุกคนจ๋าเอามาให้กิน อย่างจะเฮาบ่ได้กินเนาะค่ะ ทั้งบอกพริก เต็มลังหมอ <laughs> เต็มลังเลยค่ะ ทุกคนจ๋าเต็มลังเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปแกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะ ทุกคนจ๋าคลิปนี้น้องปูก็ขอบคุณครูน้อยมากนะค่ะ ที่แวะมาหาน้องปูจากศรีสะเกษมากรุงเทพก็ใส่เวลาโดนเติบนะคะประมาณเจ็ดหรือแปดชั่วโมงได้เนาะก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ มิตรภาพบนโลกออนไลน์มีอีหลีเด้อค่ะ ทุกคนจ๋ามีอีหลีค่ะ นี่แหละค่ะ มิตรภาพน้องปูก็รู้สึกปลื้มใจมากค่ะปลื้มใจมากเพิ่นตั้งใจมาหาเฮาโดยตรงเนาะรู้สึกดีใจและอบอุ่นมากค่ะ ทุกคนจ๋าน้องปูก็ฝากอ่าช่องครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือครูน้อยร้อยเอ็ดด้วยเด้อค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็น้องปูก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยเด้อค่ะ ฝากติดตามกันนำได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณมากค่ะ